เอาหน่อยเว้ย คัมภีร์ SWC ก็รู้แหละว่ามันคือคัมภีร์4ดาวอะเฮ้ย เจ็ดแค่เกือบหลับแต่กลับมาได้ ต้องบอกเลยว่าอัปเดตรอบนี้ ส่งท้ายปีได้แบบบึ้มบัมซัมเบ้มากๆสำหรับ Summoner War Sky Arena ครับ อัปเดตเวอร์ชัน 8.1.4 ยิ่งใหญ่ยังไงบ้าง พาท่านผู้ชมไปดูครับ แค่ดูจากรูปเนี่ย เราก็พอจะเดาทางได้แล้ว ปกติเนี่ยเราฟาร์ม auto เนี่ยก็จะได้ทีละ 10 ครั้ง 10 ครั้ง แต่ตอนนี้กำลังจะอัปเดตเป็นได้ทีละ 30 ครั้ง และยิ่งไปกว่านั้นครับเลเวลปกติเราจะตันที่ 50 แล้วก็เบื่อจ๋องก๋อยกันไม่มีอะไรที่มันจะอัพขึ้นมา ตอนนี้ปรับเป็น 100 Very good Very good มากๆ dungeon ไคลอสปรับเพิ่มอัตราการ drop rune ขึ้นอย่างมาก ขอบคุณมากฮะขอบคุณมาก ปกติเนี่ยกูเอาเพชรไปแลกจี้ แล้วกูเอาจี้ลงไปฟาร์มไม่ได้อะไรเลยขอบคุณมากขอบคุณ ขอบคุณมากๆฮะปรับปรุงโครงสร้างรางวัลของรอยแยกจู่โจมและ dungeon รอยแยกโอ้โหขอบคุณมาก ตอนเนี้ยความรู้สึกผมนะคือมันอิ่มใจมันรู้สึกแบบอยากเติมเงินอุดหนุนเกมเลยฮะ กูก็เติมทุกแพ็คอยู่แล้วนี่หว่า ส่วนในนี้เป็นตารางนะครับผมการเก็บ Energy นะคุณผู้ชมนะปกติเนี่ยเราเลเวล50ใช่ไหมมันก็จะเก็บได้190ตอนนี้ครับถ้าเราเลเวล100จะเก็บได้240โอ้ น้ำตาจะไหลรายละเอียดมันเยอะมากๆเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมแปะด้านล่างไว้คุณผู้ชมดีกว่าไปนั่งดูกันนะครับโหมีแต่อัปเดตฟาร์มเหรออารมณ์ค้างอ่ะเพิ่งจะจบ SWC ไป เปิดเลย C ทัวร์นาเมนต์คุณผู้ชมส่งท้ายปี 2 vs 2 เงินรางวัลรวม 4,000 ไม่ใช่บาทนะครับ 4,000 ดอลลาร์ครับมาสมัครกันเลยคุณผู้ชมวันที่แข่งขันรอบคัดเลือกตัวแทนประเทศไทยวันเสาร์ที่2ธันวาเวลา1ทุ่มนะครับแล้วก็จะเป็นรอบ final วันอาทิตย์ที่10ธันวาเวลา1ทุ่มเช่นเดียวกันอย่าลืมไปสมัครเข้าแข่งขันกันคุณผู้ชมผมตื้นตันในการอัปเดตครั้งนี้มากคืออยากให้อัพเร็วๆมากๆเลยตื่นเต้นมากๆนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูการเปิด scroll ID ผมเองแล้วก็แถมตี RTA เล็กๆน้อยๆพอกรบ ไปถึงคิว ID ผมแล้วคุณผู้ชมนะครับหลังจากที่ part ก่อนหน้านี้เปิด scroll ให้กับคุณผู้ชมนะครับวันนี้เปิด scroll ID ตัวเองบ้างผมมี scroll ส้มอยู่607ใบวันนี้เปิดทั้งหมดนะครับมี เศษ scroll เล็กๆน้อยๆวันนี้เดี๋ยวเปิดให้หมดเลยนะครับหวังว่าเราจะได้มอนตัวใหม่ซึ่งอีก5วันนะครับผมตัว rate up เนี่ยก็จะเอาออกแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้น แม่งมันต้องได้สักตัวแหละอะถูกปะแต่ตัวฟิวชั่นเนี่ยผมได้มาแล้วตัวธาตุมืดแต่ว่าที่เหลือทั้ง3ธาตุเนี่ยยังไม่มีเอาจริงๆเนี่ยก็แอบเปิด scroll ไปเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น Legend หรือว่าแสงมืดแสงมืดผมไม่เปิดในงาน World Final ผมหมดไปเกือบ100ใบอะไม่ได้อะไรเลยฮะโอ้โหไปนั่งเปิดตอนเขาแข่งกันนะเขาแข่งกันอยู่ตุมปิมกะเปิดไอปิมกะแย่งซีนเลยถ้าปุ๊บไอปิม5ดาวไอปิมแย่งซีนเลยไม่มีมาเลยฮะโอ้โห กูจะรั่วเลยอ่ะเอาหน่อยสิ เพื่อจะมี วาสนาได้จับ monster ใหม่ๆกับเขาบ้าง PRIMKUNG อะ แต่งาน World Final จัด อันนี้คือแบบจากใจเลยนะคือ ผมไม่เคยเห็นงาน Summoner War ยิ่งใหญ่ขนาดเนี้ยไปมาหลายงานแทบจะทุกงานเลยของ Summoner War แต่ครั้งนี้คือสุดที่สุดแล้วไม่ว่าบรรยากาศหรือว่าการคุมทีมงานแบบ มันสุดยอดมากๆเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับเลสด้วยนะ หมามืดนะคนเนี้ย เอาจริงๆก็ไม่เรียกว่าหมามืดกับแชมป์เก่าเหมือนกันแต่ ใครจะคิดวะ เอาจริงๆปะคือตอนเราดูอะเราก็พูดตรงๆเลยนะ เราก็เชียร์คนไทยอะพี่แซนเซลาแต่ว่า ด้วยพี่แซนเข้าไปครั้งแรกด้วยความตื่นเต้นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับอาจจะคุมไม่อยู่นะครับ ก็เลยพลาดท่าให้กับทูเวลไปทูเวลเนี่ยก็เป็นตัวเต็งอีกหนึ่งตัวเพราะว่าทูเวลเนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นที่ monster แสงมืดเยอะ เยอะที่สุดในเกมอ่ะ คือมึงก็ดูชื่อเขาดิทูเวล วานที่แท้ true มึงเข้าใจปะวานอะวาน คือรวยอะ <laughs> ดิลิเจนอย่างเงี้ย แชมป์เก่าคนก็โหวตก็เต็งกันไว้สรุปเป็นเลสเฉย แต่คุณนิ่งจริงเราต้องพูดเรื่องความนิ่งแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็เอา meta ของเลสเนี่ยมาเล่นกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ไอ้บีดมองน้ำอ่ะมาคู่กับตัวใหม่ ธาตุไฟสี่ดาวว้าฮูว้าฮูว้าฮู ว้าฮูว้าฮู เดี๋ยวแป๊บนึงนะตัวใหม่นี่มันมี5ดาวใช่ไหมอ๋อตัวนี้ไงคุณผู้ชมนี่ต้องเป็นอันนี้คุณผู้ชมต้องเป็นหลอดโดแกบีนะครับแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเราได้น้อง4ดาวมาก็คือเจ้าหญิงโดแกบีและซับซาลีนะครับ ไม่เป็นไร4ดาวเนี่ยได้ง่ายอยู่แล้วไม่น่าตื่นเต้นหรอกเอาจริงๆปิม พูดถึงเรื่องงานแข่งกันต่อคือเรื่องโม้เยอะนะครับอันนี้ได้ธาตุน้ำนะโอเคเบตงธาตุไฟมาเลย อยากได้5ดาวอะครับ จริงๆครับมีของขายเยอะด้วยผมก็ไปอุดหนุนอยู่ 4-5 ชิ้นนะครับ ได้ใช้ เอาจริงๆอะของ Summoner War ผมเก็บเยอะมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นของกิจกรรมที่เขาให้มาหรือว่าสินค้าที่เราซื้อเองนะครับเก็บสะสมมาเป็นเกมที่เราเล่นนะฮะ ไปนั่งดูแข่งแล้วก็แบบมีไฟเล็กๆนะวันนี้เดี๋ยวเปิดสกอร์เสร็จเดี๋ยวตี RTA กันต่อเลย เพราะเปิดสกอร์600กว่าใบเนี่ยผมว่าใช้เวลาไม่นานน่าจะมีเวลาเหลือไปตี RTA นะครับ ก็หลังจากดูแข่งWorld Final เสร็จเนี่ยผมกลับบ้านมาก็ตี RTA เลย ตีไป10ดาบ แพ้8ฮะ <laughs> เติมไฟให้หน่อยเว้ยเผื่อปีหน้าปีมันจะไปแข่งแบบ SWC อะไรอย่างเงี้ยโอ้เพอเจอร์จัดเพอเจอร์จัด <laughs> มาหน่อยดี ห้าดาวตัวใหม่อ่ะเอาไม่ต้องตัวใหม่ก็ได้เอาตัวแบบที่ไม่ซ้ำอ่ะได้ไหม นิ่งเว้ยนิ่งเว้ย จริงปะเนี่ยสมมุติว่า600กว่าใบแล้วไม่ได้ว้าย มันซ้ำ กำลังจะบอกเลยถ้า600กว่าใบไม่ได้5ดาวเลยเราจะทำยังไงเอ้ยมันซ้ำมากเอ้ยเกม ไอปีมุสานี่ เห็นไหมเนี่ยเพิ่มโอกาสได้รับ monster ใหม่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไอปีมันกดเพิ่มไปแล้วนะ แต่ทำไมยังมามอนเดิมๆเฮ้ย ช่วยเหลือกันหน่อยเกมไอปีมันได้ยิ้มนะ ให้ปีมันมีรอยยิ้มบ้าง ไม่ใช่ว่าโอ้โหเปิดให้คนอื่นดีแต่เปิดไอดีตัวเองเร็วบัดซบอย่างนี้ไม่เอาเกม ช่วยปิมหน่อยปิมอยากมีรอยยิ้ม ตัวใหม่อะสตรีมเมอร์คนนั้นสตรีมเมอร์คนนี้เขามีกันหมด เขาไป act กันในงานเกมเลยมีตัวนั่นมีตัวนี่แต่ปิมเงียบกิ๊บ โอ้โห30 ดาวครับสภาพ ช่วยหน่อยคุณหมอ ไอ้ปิมจะเข้าโรงพยาบาลแล้วเฮ้ยโอ้โหโคม่าไม่อยากจะเชื่อ มาหน่อย มาหน่อยมาเถอะโอ้โห มาหน่อย มาหน่อย โอ้โหมันผ่ายากผ่าเย็นจังวะ เฮ้ย เดี๋ยวปีหน้าไม่ไปแข่งเลย <laughs> ไปแข่งสภาพ มาหน่อย ขอตัวหนึ่ง อ้าว กูซ้ำคู่ แม่จ๋า โอ้ยคนดู ไม่ชีวิตผมมันเป็นอย่างนี้อ่ะเฮ้ยผมไม่อยากงงแงนะเว้ยก็เข้าใจแหละว่าเรามอนเราก็เยอะอ่ะแต่เรากด rate up ไปไงเรากด rate ที่แบบมันมีโอกาสได้มอนใหม่อ่ะไอปิมซึมจัดโคตรงอม งอมจัดนะคนดู มันควรมาสักตัวหนึ่งนะพูดถึงอ่ะ มาสักตัวหนึ่งอ่ะอย่างนี้มันงอมไปคุณดู มันงอมเกิน เฮ้ยมันงอมเกินคุณดู โอ้โหโอ้โห งอมเกินงอมเกิน งอมเกิน งอมงอมงอม มันจะงอมเกินไป มันจะงอมเกินไปมันจะงอมเกินไป อ้าโอ้โห แม่ แม่ หนูจะไม่เติมเกมนี้แล้วแม่ แม่หนูสัญญาแม่หนูไม่เติมเกมนี้แล้วโอ้ยอะไรวันเนี้ยอะไรวันเนี้ยคนดู คือเรากด rate เอาไว้ไงเราอยากได้ตัวใหม่ไง โอ้ โหไม่ปวดหัวเลยคนดู โอ้ยแสงมืดก็เปิดไม่ได้อะไรวันนี้ก็มานั่งงอมอีกโอ้ยปิมชีวิตมึงอะนะ ทำไมชีวิตมึงมันน่าสงสารอย่างนี้วะปิม เติมตลอดแล้วบอกว่ารักเกมสุดท้าย เกมมันไม่เคยรักไอ้ปิมมันเลยขอแค่มอนใหม่ตัวเดียวอะมันไม่ได้เลยเหรอ ตัวเดียวอะ ขอตัวเดียวจริงๆ โอ้ โอ้ปวดหัวว่ะ <laughs> ขอตัวเดียว ขอตัวเดียว ขอตัวเดียวเถอะ ช่วยหน่อยนะฮะสนับสนุนหน่อยนะฮะ <laughs> เหล็กมันโหดไปอ่ะ คือ ทุกครั้งที่มีการอัปเดตมอนเข้ามาผมก็เปิดตลอดนะแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ไปถึงได้ผมก็ได้น้อยครั้งมากอะคนดูลองย้อนกลับไปดูดิตั้งแต่แบบ นางฟ้าไซบอกแล้วอะ ยุคนั้นเลยอะ ทั้งๆที่เราก็เปิดเยอะนะเราแบบไม่ได้เปิดน้อยนะเราเปิดเยอะแบบเทียบคนอื่นได้เลยอะ แสงมืดพาหน่อยนะ พาหน่อย คัมภีร์รวมธาตุครับ เป็นแสงมืดได้ไหม อีเมลเหมียว อันนี้แหละคือสกอร์5ดาวเปิดมาเนี่ย5ดาวแน่ๆแต่มันจะซ้ำหรือเปล่าฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณมากครับ งอมเหรอ งอมว่ะคนดูโอ้ดูดิมอนผมขาดเยอะแบบเยอะมากเลยคนดูเยอะแบบโอ้โหเยอะไปอ่ะเอาหน่อยไหม คัมภีร์ SWC ก็รู้แหละว่ามันคือคัมภีร์4ดาวอ่ะ เฮ้ย เจ็ดแค่เกือบหลับแต่กลับมาได้ คัมภีร์ SWC ช่วยกูไว้ เกือบหลับแต่กูกลับมาได้โอ้ยกูกลับมาได้คนดู ไอ้ปีมันกลับมาได้เด้อแล้วมันกลับมาแบบ double หรือเปล่า ไอ้ปีมันกลับมาแบบ double หรือเปล่ายังก่อน มันกลับมาแบบ double หรือเปล่า โอ้ยนักพจน์แสงไปอีก มันกลับมาแบบ double หรือเปล่า กากอยนี่ไงพอคาดหวังปุ๊บอย่างนี้เลยพอเราคาดหวังปุ๊บเกมมัน ตลบหลังเราเลยคุณผู้ชมเราต้องเปิดแบบไม่คาดหวัง เปิดแบบไม่คาดหวังเห็นไหมเนี่ย เปิดแบบไม่คาดหวังอย่างเงี้ยโจ๊กเกอร์แสงอย่างเงี้ย ไม่คาดหวัง ยังผิดหวังเลยฮะ ก็เท่ากับเราได้มาตัวหนึ่งคุณผู้ชมยังขึ้นแพ็คมาขายกูอีกเหรอมึงทำมากูอย่างเงี้ยมึงยังให้กูซื้อของมึงอีกเหรอ <laughs> รู้สึกว่าธาตุไฟนี่คือเจ๋งแจ๋วด้วยนะเห็นเขารีวิวกันเนี่ยธาตุไฟนี่คือเจ๋งแจ๋วนะคนดูอ่ะกดปลุกเลย เดี๋ยวไปดู skill กันนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่อ่าน skill มันอย่างเท่อะมันคือยักษ์ใช่ไหมใช่ป่ะมันคือยักษ์แหละคุณดูโจมตีศัตรูด้วยการโจมตีที่รุนแรงขึ้นตาม HP สูงสุดของตนและมีโอกาส 30% ที่ทำให้ศัตรูมึนงงก็คือตี ความแรงตามเลือดนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะ stun ด้วยนะครับโจมตีศัตรูทุกตัว2ครั้งด้วยการโจมตีที่รุนแรงขึ้นตาม HP สูงสุดของตนแต่ละครั้งมีโอกาส 30% ที่จะขโมยเอฟเฟกต์เสริมพลังออกทีละ1อันจากนั้นจะฟื้นฟู HP ของพรรคพวกทีละ10และฟื้นฟู HP ของตนเพิ่มเติมตามจำนวนเอฟเฟกต์เสริมพลังที่ขโมยมาตัวนี้ต้องทำเลือดเยอะๆเลยครับทุกครั้งที่ตนโจมตีศัตรูจะสร้างความเสียหายต่อเนื่องเป็นเวลา2 turn นอกจากนี้ HP สูงสุดของศัตรูจะถูกทำลายเท่าความเสียหายที่ศัตรูได้รับความเสียหายต่อเนื่องระหว่างการต่อสู้ตัวยื้อเลยตัวยื้อเลยตัวนี้เป็นตัวสนามที่ยืนนานๆเหมาะสำหรับทีมยื้อๆเพราะมันฮิวได้ด้วยมันยื้อได้ด้วยมันทำลายเลือดฝั่งตรงข้ามได้ด้วยผมว่าตัวนี้น่าเล่น ก็ยังดีที่มันยังมาอะก็ยังถือว่ายังโชคดีอยู่ และไปมันตี RTA หน่อยละกัน ยังตอนนี้อยู่1ดาวนะคุณผู้ชมนะคะแนน1713นะครับอันดับ1525ก็เรื่อยๆแหละซีซั่นนี้ถามว่าตั้งเป้าไหมก็ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะขอ2แดงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมนึกออกชิมิชิมิ และเป็นมัน โอ้โหนี่มันดับเหมือนนักแข่งเลยนะเหมือนนักแข่ง ในงานแบบ SWC เลยนะไอเด็กคนนี้มันร้ายกาจหญิงนักอะใส่ลิงพร้อมกับเอาล่ะคินคีได้ออกลงใน SWC นี่คินคีตรงนี้ก็คนเลือกเยอะนะตัวมันเอาเรื่องนะคุณผู้ชมนะคือลิงอะมันดูแลตัวเองได้เว้ยผมเอาไว้เจอแบบพวกธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟที่แบบเป็น damage เป้าเดี่ยวอะ ยังไงน้องกลัวเปล่ากลัวกลับบ้านไม่นอนตัว stun ตัวอย่างนี้มาเนี่ยเอาจริงๆเราใส่ DK ลงไปได้นะไอเด็กพวกนี้คือกลัว DK นะไอปิมมาใส่ DK เข้าไปเลยไอเด็กพวกนี้ใจจะหวั่นเลยเวลาเจอ DK มันจะแบบกระสับกระส่ายเรารำคาญตัวไหนมากที่สุดถ้าสมมุติว่ามันแบน DK เรา อ่ะมันไม่แบน DK ว่ะเฮ้ยมันยังไงวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิมมึงมั่วปะเนี่ยปิมเฮ้ยผมไม่ได้มั่วนะทำไมเขาไม่แบน DK เราวะเขาไม่กลัว DK เราเลยเหรอ เฮ้ย DK เราน่ากลัวนะแบบว้าวว้าววูเลยอ่ะ อุ้ยบางนะเนี่ยยังไงอันน่าจะมาเปิดเกาะ DK เอ็งคิดว่ามันง่ายไปเปล่า เอ็งจะมาเปิดก่อน DK พี่อ่ะ โอ้โอ้โอ้เอาดิตีมาดิอยากโดนตีอยู่เหมือนกัน โบเขาให้ไม่เข้า งง อย่างนี้มึงก็งงอะดิ เฮ้ยเบาน้องเบาเบาเกรงใจคินคีพี่บ้าง แรงไปโอ้โหเปิดก่อนไม่ติดคุณผู้ชมเมื่อกี้เราเปิดก่อนไม่ติดครับ มาดิเอาดิเปิดก่อนไหมปิมเปิดก่อนไว้ก่อนไหม stun เลยดีกว่าเผื่อ stun โอ้ยไม่ติดครับไม่เป็นไร ไม่ว่ากันไม่ว่ากันคือเจอ buff slow เจอ buff อะไรเนี่ยเราไม่ค่อยซีเรียสคนดูนะครับเพราะว่า เรามี DK อยู่โอ้แต่ไอตัวนี้แม่งตัวปัญหาว่ะใบสันไฟนี่ตัวปัญหาตอนนี้เลยนะคุณผู้ชม อ้าวโอ้โหมึงเอ็กเป็นว่าเล่น มึงเอ็กเป็นว่าเล่นเลยเก่งแต่ใช้ดวงไอ้พวกนี้ แต่แย่นะถ้า DK เราตายเราแย่นะเนี่ยคนดู stun กูไม่ได้ใส่ rune stun นี่หว่า <laughs> ผมใส่ rune EX ผมลืมเฮ้ย โอ้โหชิบหายแล้วครับคนดูครับ ให้มันติดพิษตาย โอเค โอเค stun สวยครับแล้วก็ อุ้ยแม่งไม่ตายเฮ้ยมันควรตายคนดูแม่งไม่ตายเฉยชิบหายแล้วอันนี้ชิบหายของจริงแล้วคนดู ไอ้ปิมหวั่นไอ้ปิมกลัวไอ้ปิมเขี้ยวตดหาย ได้อยู่ สวยครับ ตายเลย โอเคเราจะรี skill โบ๊ะสวยครับเราต้องรีตัวนี้เลยเราคาดหวังในการรีได้ไหมแต่ผมว่าแม่งไม่ค่อยน่ากลัวรีตัวนี้ดีกว่า สวย แล้วก็กลับมารีไหมปิมรีดีกว่า โอ้ยรีติดด้วยรีติดด้วยอย่างนี้ผมว่าเอานี่ให้ตายเลย ต้องเอาให้ตายเลยเพราะเรามีคินคิอยู่ ยืนถือดาบอันเบลเลอร์ใครจะกล้าหืออือกับมันน่ะแล้วมันโดดไอ้ปิมมันโดดแบบไม่สนใจใคร มันโดดหมดอะ อึ้งอะดิ เจอพี่เกมเจอจังหวะ เจอลิงเหรอเจอลิงลพบุรีลิงลพบุรีรู้จักไหมลิงลพบุรีรู้จักหรือเปล่ากลับไปฟ้องแม่ไป กลับไปฟ้องแม่นะ ว่าเจอยูทูบเบอร์ตบอะ แค่นั้นแหละ โชว์ตึงไปปิม2 เกม ถ้าเป็นผู้หญิงไอ้ปิมแหม่มอยากกดออกให้จริงๆเลย <laughs> ติดกามนะไอ้นี่ติดกามขออนุญาตใส่ไปก่อนเลยฮาฟู เฮ้ยช่วงนี้คนเล่นวาไฟกันเยอะวาไฟเนี่ยประกันชีวิตได้รี speed ได้ท่าหนึ่งมีโอกาสรี skill ท่าสองลบ buff เปิดเกาะคือตัวมันสัตว์ ไม่ดีแล้วคนดู <laughs> แม่งไม่ดีแล้วเราจะบุกโถมเลยไหมหรือว่าเราจะเอายังไงอะคนดูช่วยผมคิดหน่อยดิผมบุกโถมได้นะเอาจริงๆอะในหัวคิดอะไรไม่ออกเลยว่ะ ไม่เหรอเป็นตัวเลือกที่ดีไหม พูดตรงๆเลยนะยากครับยากเลย ถมโถมปิมคิดเยอะทำไมถมโถมไปเลย สาดโป้ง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 กะแล้วผมคิดไว้แล้วมันต้องใส่ชิซุกะมาเราต้องแบนชิซุกะครับเพราะชิซุกะสามารถก๊อป skill ของอแสงได้ด้วยสามารถก๊อป debuff ของจินมืดเราได้ด้วยบังคับแบนเลยครับเรามาดูกันครับว่าจะรอดไหม นะครับแต่อแสงเนี่ยถ้าใช้ skill ได้เราต้องรีบใช้เลยเพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะโดนใบสันลมเนี่ยรี skill ตลอดนะครับอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นใช้ได้เราใช้เลยครับและปิมมันโดดแบบ ไม่มีอีโก้ไงและปิมมันไม่สนไงข้าแหละอย่ารีนะมึงอย่ารีติดนะมึงอย่ารีติดนะ เปิดเกาะนะไอ้นี่ติดโลภก็อย่างที่ปิมบอกอะปิมใช้ถ้าปิมไม่ใช้อะปิมซวยนะถ้าผมไม่ใช้ไม่กี้ผมมัวงก นี่ไงนี่ไงนี่เกมนี้เกมยาว ดูกันยาวๆเกมเนี้ยมันเจาะตรงนี้ก่อนเลยว่ะ โอ้โหโอ้โหเด็กโอ้โหเดี๋ยวมันเปิดเกาะแล้วไง โอ้โหเลดร้อยไม่ช่วยอะไรเลยเลดร้อยไม่ช่วยอะไรเลยเปิดเกาะ โอ้ยไม่ติดเปิดเกาะ โอ้ไม่ติดอะไรเลยเอาอะไรหน่อย stun ล่ะ ดี stun ยังติด เฮ้ยเบาน้อง เบาหน่อย เอ็กด้วยบึ้มบ้ามเอ็กชา รี skill ติดรี skill สามเข้าไป เกมนี้ยาวๆหวังตันได้นะอันนี้คือเราหวังตันได้นะ หวังตันอะไรกูไม่ได้ใส่ rune stun โอ้ยชอบลืมเอียกไปทีนึงโอ้โหไม่ เด็กมันไม่ตายละทีนี้เราเหนื่อยละ <laughs> ชิบหายแล้ว เอ็กแม่งเอ็กอีกแล้ว กูจะแพ้พวกมึงเอ็กเอ็กคืนโอ้โหไม่คืนโอ้โหรอดไปโอ้โหอย่าตายนะลูก เอ็กเราเอ็กเราชนะเลยเอ็ก โอ้ และปีมันเข้าต่อหนองมน หนองมนและปีมัน EX อย่างนี้เดี๋ยวเธอหน้าเข้าไม่เป็นไรหวังตัน ไอปีมันเล่นโลก ขออนุญาตเล่นโลภนะ แต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้ อย่าคิดว่าเราจะชนะเลยครับตอนนี้ยัง แม่ง X ดีชิบหาย มัน X ดีมาก อันนี้คือต้องยอมรับว่าดวงมันดี เฮ้ยพอแล้ว เอาดิเอาดิปัดแรงนะมาดิ มันเอ็กดีมากเลยเนี่ยมันจะไล่เจาะทีละตัวไง เดี๋ยว ไม่ดีแล้วทรงนี้ไม่ดี โอ้โหแม่งเปิดเกาะติดยากมากคนดู เดี๋ยวมันจะรี skill อแสงผมได้นะเนี่ยตาหน้า โอ้ยแม่งเอ้ย โอ้โหดึงอีกดึงไปติดอีกไอเวนอแสงโชว์ EX ไปลูกพ่อ EX โอ้โหถ้า EX นะมึงกูชนะ โอ้โห X ครั้งนี้แหละ X โอ้ย เรียบร้อยโดนดึงครับอแสง หนูต้อง X นะลูกโอ้หนูไม่ X กันลูก โอ้มัน X แทน โอ้กลายเป็นมัน X แทนโอ้ยเกม โอ้ความสมดุลอยู่ตรงไหน เอาดิมาดิมาตินลา เป็นเรื่องแล้วไง เอาสิตัวเปิดเกาะไม่มีครับ ต่อไปเดี๋ยวมันได้เดี่ยวกับคินคีผมแน่ 2-1 เอาเลยอยากตีตีเลย เฮ้ยแช่แข็งแช่แข็ง คินคีเฮ้ยยังไงงานนี้มี 2-1 มีวัดงานนี้มีวัดมีวัด โอ้แช่แข็งติดอีกแล้ว กลัวก็กลัวก็กลัว ก็กลัว อย่าติดโอ้โหแม่งติดทุกดอก ก็กลัว ก็กลัว โอ้ไม่ได้เข้าเธอเลย โอ้โหมันติดอีกแล้วคนดู ก็กลัว สนุกไหมครับ RTA อ่ะ จะชอบฝากกดไลค์ Subscribe ช่องที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยอยากมันแบบนี้สังคมเกมดีๆกิจกรรมเพียบๆ Summoner War Sky Arena ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเจอกันคลิปต่อไป ฮะ